ไงทุกคนล่อนจ้อนเองครับ ยังไม่มีชื่อครับ บอกให้ตั้งเองงั้นเหรอไอ้เจ้าบ้า ชื่อเนี่ยเป็นสิ่งที่ได้รับจากพ่อแม่นะ เพราะตัวเองที่คิดงั้นเนี่ย ผลสุดท้ายจึงไร้ชื่อครับ อุโอ มีสิ่งมีชีวิตที่ไม่เห็นในป่ามีอยู่เต็มไปหมดเลยฮะ เพราะป่าแห่งนั้นไม่เจอสิ่งมีชีวิตใดๆเลยอะนะ กินอาหารเลยไหม ฟุอร่อย เป็นชากิวที่แปลก แต่ว่าถ้าหากไม่มีสิ่งนี้แล้วก็ฉันได้ตายในป่าไปแล้ว แต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามอยากลิ้มรสชาติใหม่ๆอยู่อะ รสชาติดิน อย่างที่คิดหมายความว่ามีล่าสัตว์หาผลไม้และผักเป็นอาหารมั้ง ดอกไม้รสชาติเกลือที่บานอยู่ในป่า ถ้าหากบานขึ้นที่แถวนี้ด้วยแล้วก็ เข้าใจแล้วเพราะได้ใช้ชีวิตอยู่ในป่า สิ่งสำคัญอันดับแรกในการทานอาหารให้อร่อยคือรสชาติดิน นอกจากนี้ยังมี อย่างเช่นพริกไทยและพริกแดงใบกะเพราและจันเทศ กระเทียมโซยุ การผสมผสานกันของกลิ่นกับรสชาติทำให้อาหารเปลี่ยนไป ถ้าหากไปที่อยู่อาศัยของมนุษย์ได้แล้วก็อย่างน้อยก็มีเกลือ เอ๊ะ โอ้ มาถึงแล้วมาหมู่บ้านแล้ว เพียงแค่นี้ก็ชนะละ อะอะไรกันน่ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันหมู่บ้านร้างโดยสมบูรณ์เลย ถูกปล้นซิงสินะ อย่างน้อย มีสิ่งเหลือที่ไว้อยู่ละนะ เอาเถอะกันลมกันฝนได้ เพราะงั้นวันนี้ก็นอนที่นี่ละมั้ง ผีเรืองแสงอยู่ ทำไงดีล่ะ มูมูทำไงดีล่ะ ไงคุณหนูมีปัญหาอะไรหรอ หรือถ้าหากเป็นศัตรูแล้วก็ทำยังไงดีล่ะ แต่ว่าถ้าหากอย่างน้อยคุยกันแล้วก็อาจจะทำได้มั้ง อู้โอ้อาอย่าเข้ามาใกล้นะ ไม่อย่างนั้นแล้วก็ลูกท้อนี่พ่นไฟได้นะ ไม่เข้าใจเลยว่าพูดอะไรอยู่ น่ะนี่มันอะไรกันน่ะฟุคิว ไหนเพียงแค่นี้ เข้าใจคำพูดของฉันแล้วใช่ไหมล่ะ เจ้านี่ส่งตรงเข้ามาในหัว เข้าใจแล้วล่ะ โล่งอกไปที เวทมนต์พูดคุยอัจฉริยะ ที่เรียกว่าเทพาค่ะ แต่ว่าถ้าหากใช้โดยสัมผัสโดยตรง แม้จะต่างภาษาก็สามารถพูดคุยกันได้ค่ะ โหสะดวกจังนะ ฉันในตอนนี้ไม่มีทั้งชื่อทั้งความทรงจำนะ ก่อนอื่นให้เรียกว่านานานะ ความทรงจำ ขออภัยที่แนะนำตัวช้าไปนะคะ ชื่อของฉันคือเลติน่าลันฟอร์ทีนเอทิลค่ะ ตามที่เห็นเป็นผีที่อยู่ในหมู่บ้านนี้ค่ะ น่าสงสารความทรงจำกับคนสำคัญก็สูญเสียไปสินะคะ กลายเป็นเรื่องแปลกๆไปซะละ แต่ก็นะ แล้วพี่สาวมีธุระอะไรกับฉันเหรอ ค่ะ มีเรื่องอยากขอรบกวนคุณค่ะ เอ๊ะ และวันรุ่งขึ้น รวบรวมซากศพที่กระจัดกระจายในหมู่บ้าน และสร้างหลุมศพค่อนข้างเป็นเควสที่ลำบากมากแฮะ ถึงอย่างนั้นก็เถอะจะทำให้เสร็จให้ดู ขอเอาชื่อคุณปู่เป็นเดิมพัน โอ้ ถึงจะไม่รู้ว่ามีปู่อยู่ไหมก็เถอะ ฟูอาทิตย์ตกแล้วแฮะ เรื่องนี้ทำเสร็จรอบเดียวไม่ไหวหรอก วันนี้พักเถอะ สวัสดีตอนเย็นค่ะ งานเป็นไงบ้างคะ สวัสดีตอนเย็นไปเรื่อยๆนะ งั้นเหรอคะ ช่วยได้จริงๆค่ะ ฉันไม่สามารถแตะสิ่งของได้เพราะงั้น จึงรอให้ใครสักคนมาทำเช่นนี้และช่วยฉันไหว้ผู้ตายค่ะ ขอพูดอะไรได้ไหม ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าบางทีพยายามวาร์ปเอยหนีบ้างเอย เอาเถอะคงจะเป็นอย่างนั้นละนะ ขอพูดอะไรสักหน่อยได้ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ ดีจัง ที่จริงรู้สึกคาใจสุดๆอยู่นะ นานาจังทำไมถึงได้เปลือยอยู่เหรอคะ ฟุคิว ระหว่างทางมานี้เจอศัตรูแข็งแกร่ง มันระเบิดด้วยใจแห่งการต่อสู้ของฉันน่ะ เป็นเช่นนั้นเหรอคะ เรื่องนั้นลำบากแย่เลยนะคะ ขอโทษนะที่โกหกน่ะ ตั้งแต่เกิดทางนี้ไม่เคยใส่เสื้อผ้าแม้แต่ครั้งเดียว เช่นนั้นเหรอคะ ถ้างั้นนานาจังมาถึงที่นี่จากทางไหนคะ มาจากป่ากว้างทางโน้น ป่าทิศทางนั้นไม่มีป่าใหญ่นะคะ เอ๊ะ แต่ว่าฉันมาจากป่าที่อยู่ทางนั้นแน่นอนนะ เป็นความเข้าใจผิดของฉันละมั้ง ถ้างั้นความฝันในอนาคตของนานาจังคืออะไรเหรอคะ ฉันจะทานอาหารที่มีอยู่ในโลกนี้ทั้งหมด อาหาร อย่างที่คิดทำให้ละอาตกใจละมั้ง สุดยอดความฝันเดียวกับฉันค่ะ ไม่น่าเชื่อดีใจแฮะ แหมแหมทำตามที่ขอ ทำงานใช้แรงงานมาในช่วงกลางวัน ว่าแล้วเชียวง่วงแฮะ และฉันไม่สามารถออกห่างจากที่นี้ได้ อยู่คนเดียวมาโดยตลอด เอาละเหนื่อยเพราะทำงานในตอนกลางวันสินะคะ น่ารักจริงๆ ไม่เป็นไปตามที่คิดเลยนะคะ ฉันน่ะถ้าหากไม่ได้มีร่างกายเป็นเช่นนี้แล้วก็ เธอกำลังหลับโดยไม่ระวังตัวเช่นนี้
เธอกำลังหลับ
ถ้าหากฉันฆ่าและสิงกับเด็กคนนี้ไว้ทั้งๆอย่างนั้นแล้วล่ะก็ จะสามารถสัมผัสได้ สามารถอยู่ด้วยกันตลอด ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวอีกแล้ว ไม่เหงาอีกแล้ว